ผมจะมาตัดผมทรงนักเรียนนะครับนี่ยังไม่ตัดผมยังไม่ตัดให้ดูนะครับ เขาจะมาตัดทรงนักเรียน แต่เขาจะเอาด้านหน้าไว้ประมาณด้านข้างไว้ติ่งหูแต่สำหรับช่างอ้อนนี่ใช้วิธีตัดแบบง่ายๆนะครับดูนะครับนั่งตัวตรงๆนะครับเออ ตัดปุ๊บนี่มันจะพอดีเลยเห็นไหมครับปุ๊บ มันจะเท่ากับติ่งหูเลยปุ๊บ ช่างอ้อนจะตัดแบบนี้ง่ายสำหรับเด็กนี่ ปุ๊บ อืม ปึ๊บ ปึ๊บนั่นมันจะพอดีเลยวิธีขึ้นข้างหลังไม่ ถ้าแบ่งก็แบ่งเฉียงยกข้างบนนี่ยาวห้านิ้วสี่นิ้วห้านิ้วสามนิ้วแปดนิ้วก็แล้วแต่ไม่เกี่ยวเราตัดแต่ข้างล่าง ให้มันอยู่ราวๆติ่งหู พอตัดแบบนี้แล้วหงายฟันหวีออกสามสิบห้าองศา เพื่อให้ผมด้านในมันสั้นลงนิดนึงนั่น มันจะพอดีเลยนะครับนี่ สำหรับตัดเด็กนักนักเรียนแบบใหม่แบบที่ว่าอาจารย์อ้อน ไม่ต้องแบ่งผม คือเรากึบเข้าไปเลยอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะเท่าพอดีปึ๊บนั่น เป็นเด็กนักเรียนประถม เด็กนักเรียน อนุบาลก็ได้นี่วิธีตัดง่ายๆดูนะครับ ปึ๊บ ถ้าจะให้ผมงุ้ม ให้ผมงุ้มเข้าไปก็หงายฟันหวีออกก็กรีดอย่างนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วเป็นการขึ้นขึ้นผมก้มลงนิดนึงนะครับก้มลงเอออย่างนี้แล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนเราเนี่ยสักลงอย่างนี้นี่ สักลงอย่างนี้เป็นวิธีตัดของช่างอ้อนนะครับสำหรับคนอื่นจะคิดยังไงก็ได้ แต่สำหรับช่างอ้อนตัดแบบนี้มันง่ายมันเร็วได้ดีเสมอด้วย นะครับก้มลงนิดนึงเออก้มลงนั่นเห็นไหมครับมันจะอยู่ติ่งหูพอดีขนาดนี้ นี่เป็นวิธีตัดข้างหลังทีนี้มันดูตัดข้างๆเขาบอกเอาติ่งหูแล้วก็ดูปลายจมูกปลายคางหวีลงมาตัดปึ๊บ เห็นไหมครับติ่งหูพอดี เอียงเป็นนิดนึงเอียงเอียงอย่างนี้เออนั่นแหละแล้วเราก็เอาดูริมฝีปากปลายหู ติ่งหูปลายคางปึ๊บนั่นมันจะพอดีเลยเห็นไหมครับแล้วมันจะมาเข้ารับกับด้านหลังที่เราตัดไว้พอดีเห็นไหมครับนั่น ปึ๊บ ง่ายไหมถามจริงว่าง่ายแต่ก็หวีลงมาให้หมดหวีลงมาให้หมดแล้วก็ดูริมฝีปากเอียงไว้อย่างนั้นเออให้ให้เด็กเอียงนิดนึง แล้วก็เอียงไว้แล้วก็กึบ คือเป็นวิธีง่ายๆช่างบ้านๆช่างบ้านนอก พ่อให้ตัดให้แม่ก็ได้ แม่ตัดให้ลูกก็ได้ดูนะครับทั้งสองข้างนี่มาดูข้างนี้ทีนี้ ปึ๊บ นี่แล้วก็เอาแบบอย่างนี้ปึ๊บนั่นเห็นไหมครับ ปึ๊บนั่น แล้วก็ดูติ่งหูเขาสั่งว่าติ่งหูตรงนี้กับปลายคางดูฝั่งนี้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เป็นแบบแล้วก็ตัดอย่างนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บนี่ ติ่งหูอย่างนี้แล้วก็งัดฟันหวีขึ้น สามสิบห้าองศา ให้อยู่ราวๆติ่งหูพอดี นี่ดูนะครับ ทีนี้เรามาดูข้างหน้า ดูว่าทั้งสองข้าง ระหว่างติ่งหูซ้ายกับปลายคาง ผมมาไม่ต้องหรือต้อง ไม่ต้องก็เอาออกนิดนึงอย่างนี้นี่ เพื่อให้ได้ผมมาที่พอดีนั่น เห็นไหมครับปึ๊บ
หน้าบ้านเลยก็
ไม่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 เอาออกนะเห็นไหมครับ ดูเถอะครับวิธีตัดด้านหลังด้านข้างด้านหน้า เสร็จแล้วครับเนี่ยดูง่ายๆนิดเดียวอย่างนี้ก็ดึงมา ดึงผมมาหวีผมมา ถ้ามันยาวก็รีดปลายมันออกนิดนึง อย่างนี้แหละครับนี่นี่ เห็นไหมครับแล้วมาดูข้างหน้าทีนี้ เห็นเด็กอนุบาล เขาสั่งว่าติ่งหู แล้วก็ดูอย่างนี้ดูทางนี้อีกนิดนึงอ่าหน้าก็เด็กตีดออกนิดนึง อย่างนี้ คือไม่ให้สูงเป็นถึงคิ้ว ครับ อันนี้ก็เสร็จแล้ว สวัสดีครับ